สวัสดีนางบ้านป่าสวีเดน มื้อนี้วันเสาร์พี่น้อง อากาศกระมุกกระมัว หนาว นี่เบิ่งอุณหภูมิ อะไร ว่าสิลอยไปผู้เดียวว่าสิลอยเปิดประตูมาค่อยๆพี่น้อง สิไปย่างเอาอากาศ ว่าสิลักไปเดี๋ยวนี้แมวมันมาจอบมันมายืนตายอยู่หน้าประตูจังวะ น่ะ สิไปย่างปรับอากาศเนี่ยจังหน่อย น่ะ มาล่ะ ไอ้เจ้าอ้วน ตัวนักหนักพี่น้อง อ้วนพอนะ นำเฮาปานหมาเดี๋ยวนี้ โอ้น่ะแน่แน่ เมื่อวานนี้ยังแปดโตพุ่นพี่น้อง อันนี้ลี่มาได้นี่ก็ยังบ่พ้นขานี่อยู่ ไอ้เจ้าอ้วน อากาศกระมุกกระมัวเป็นแต่อัน อันเอียงก็เคิน น่าเบื่อหน่ายนะพี่น้อง โอ้ยคันบ่มีงานเฮ็ดนี่อยู่บ่ได้แท้ๆละ อยู่ซื่อๆบ่ได้ดอกพี่น้อง ขนาดอยู่แต่ในบ้านเบื่อจะตาย อ่านหนังสือก็บ่เข้าใจ จักสิเฮ็ดหยัง <coughs> ไอ้เจ้าอ้วน อ้วนอ้วนนักหนักได้นี่พี่น้อง นั่น เว้าละโชว์เว้าละโชว์อ้วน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  อ้วนอ้วนอ้วน เมื่อวานนี่แปดโตมาเบิดกลุ่มเลยพี่น้องเอ้ย คันอยู่แต่ในบ้านไรก็ น่าเบื่อ ว่าหม้องนี้เห็ดอีหยัง อันนี้เห็ดอะไรหรอ เห็ดหญ้าบ่คือเห็ดหญ้าเห็ดขี้ควายบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ช่วงนี้บ่บ่ได้ไปไส ก็ตายอ้อมอยู่แถวเรือนนี่ล่ะพี่น้อง โอ้ย มาซอกนี้ยังเย็น หนาวไหม ฮะหนาวไหม เฮ้ยหนาวเย็นลม มาช่วงนี้แฮ่งแฮ่งลม ก็สิย่างตีค้อมตีโค้งอ้อมอยู่แถวนี้แหละพี่น้องบ่ได้ไปไสไกลดอก มันบ่เป็นตาไปดอก ออกมาย่างเอาอากาศซื่อๆโอ้ยที่ไหนๆก็ไม่ไม่สู้บ้านเฮาอีหลี อันนี้หนาวก็หนาวโพด อยู่บ้านเฮาก็ร้อนปานร้อนโพดเนาะอืมมาเร็ว มาแม่ มาแม่ มา <coughs> โอ้ย ขอโทษจ้ะหุยหนาวมาเร็ว เอาไปใส่ล่ะ เอาแล่นไปใส่เอาเอาอ๋ออยู่นี่ <laughs> มา มาทางนี้ มาทางนี้เร็ว ทางนี้ ทางนี้ย่างลัดป่าลัดดงไปทางนี้นะพี่น้อง เส้นเก่าเส้นเดิมนี่ละเฮ้ย มาเร็ว <coughs> นี่เด้ <laughs> แล่นไวๆ <laughs> โอ้นี่ห้อยอีหยังนี่ ห้อยอีหยังมา น่าจะเป็นกวางหรืออะไร เนี่ยยามมายามคืนนะคือหมูป่าบ่จักพี่น้องอากาศขมุกขมัว หนาวเย็น หิมะยังบ่มาดอกพี่น้องแต่อากาศโคตรจะเย็นคันอยู่ในบ้านมันก็อุ่นอยู่ อุ่นจนร้อนพู้นล่ะคือแล้วทีนี้อยู่อุ่นๆแล้วแล้วก็ต้องออกมาปรับข้างนอกนำให้มันให้ร่างกายเราปรับได้ทั้งสองหม้องนะพี่น้องอาทิตย์หน้าก็จะไปทำงานแล้ว ก็จะไม่ค่อยมีเวลามาฝอยเท่าไหร่อ่ะมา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 เร็ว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 ไปไปต่อพี่น้องเส้นเก่าเส้นเดิมนี่แหละแล่นไวได้เพียข้าวเดี๋ยวมาฮอดพี่ละ <laughs> เร็วผู้ปัน มื้ออื่นว่าสิไปเก็บเห็ดอยู่หมู่เขาชวน ชวนไปเก็บเห็ดมื้ออื่น เฮ้ยชึบไฟจะดูดก่อนเด้อ อึบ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 เมินซะเนาะ เอ้ยชึบมามามา กลับบ้านทีนี้ ย่างอ้อมมาทางนี้บัดที่แมวพี่น้อง ฮะ บ่มีหมู่ย่าง ก็ได้แมวเป็นหมู่ เห็ดดอกนั้นเป็นตาเก็บบ่ มีดอกเดียว เก็บอยู่พี่น้อง เก็บบ่ โอ้เก็บไปหยังดอกบ่เอาดอกค่ะสัน มันมีหน่อย คันตะเรน ป้าป้า มาแล้ว เห็นมันเหลืองแผ่ๆอยู่ก็อยากเก็บ เก็บแล้วก็บ่เอาดอกกับ ปล่อยไว้เป็นปุ๋ยแถวนั้นน่ะปีหน้าเราก็ได้เก็บคือเก่า วันจันทร์ก็สิไปเอาพาสปอร์ต ไปเฮ็ดพาสปอร์ตไว้แล้ว บ่ทันไปเอาอยู่สองเดือนแล้ว แม่นอั่น เขาเจ้าสิให้เฮ็ดใหม่อยู่ก็บ่จัก วันจันทร์นี่ล่ะสิได้รู้ เพราะว่าก่อนเมือเมืองไทยน่ะ แบบฉุกละหุกเนาะเมือเมืองไทยแบบกะทันหัน เพราะว่า พ่อเพิ่นบ่สำบายหนักนะ ก็เลยได้ฟ้าวเมือ พาสปอร์ตก็เบิดอายุ ตอนแรกอั่นรู้อยู่ได้เช็กอยู่ว่าพาสปอร์ตมันหมดอายุ แต่ว่าลุงน่ะบอกว่า เดี๋ยวคันเธอสิไปเมืองไทยเธอค่อยค่อยเฮ็ดว่าซั้น มันค่อยสิ บ่ได้เปลืองเสียเวลาว่าซั้นว่า อืม ก็สิเชื่อเพิ่นเนาะ เราก็บ่รู้ว่ามันสิเกิด เหตุการณ์ฉุกละหุกแบบนี้ เออพอเกิดเหตุการณ์ฉุกละหุกก็ฟ้าวไปเฮ็ดพาสปอร์ตแบบกะทันหันนะ <laughs> ข้างบ้าน ข้างบ้านเขาเจ้าสิไปไสบุน่ะ มีพาสปอร์ตสองเล่มของเอ่อสเวนอันหนึ่งของไทยอันหนึ่ง แต่ว่าของไทยบ่เบิดบ่เบิดอายุหรอก ก็ได้ใช้ของไทยน่ะเข้าออกเนาะ แต่ว่าเขาก็ถามหาไอ้พาสแวนเด้ เขาก็รู้บ่จัก เราไปยื่นของไทยแล้วๆเขาก็ถามหาพาสแวน ก็เลยบอกว่ามันหมดอายุ เธอมีหยังมายืนยันว่า ยืนยันตัวตนว่าเธอเป็นคนเป็นคนเอ่อ เธอมีสามารถอยู่ในสวีเดนได้จั่งซี้นะ ก็คือจั่งแม่ใหญ่นางเว้าให้ฟังนั่นแหละ เอกสารก็มีใบสัญชาติแหน่ใบเสร็จรับเงิน อยู่สถานีตำรวจที่เราไปต่อพาสไว้น่ะอืม พู้นเบิ่งแมวตัวน้อยน้อยนั่นพู้น เพิ่นเพิ่นท่าเดะน่ะสีสีดำดำ อืม ทุกอย่างก็ผ่านไปด้วยดีล่ะพี่น้อง พู้นแต่ว่าแม่ยายนางไปลงสต็อกโฮล์มพู้นแหม อารันดาพู้น ก็ได้ไอ้ เขาบอกว่าไปลง จากอารันดาไปลงสต็อกโฮล์มเพราะว่าแม่ยายนางสิไอ้ต่อมามาทางไอ้ ทางใต้พี้นะทางมันเมอทางลุนพี้ ไปขึ้นรถไฟพี่น้องบ่มีไผไปรับมาผู้เดียว มาเองผู้เดียว โอ้ย ไปฮอด ภาษาก็บ่ค่อยเก่ง อืม ก็เดาผิดเดาถูกไปพี่น้องเอ้ย ไปลงสถาไอ้คือหัวลำโพงบ้านเฮานี่ล่ะ มันก็มีหลายชั้นเนาะจักชั้นใดเป็นชั้นใดโอ้ย ลงไปข้างล่างน่ะว่าไง ว่าไง ฮะเพิ่นสิว่าเฮาไปบ่บ่เอิ้นเพิ่นตินี่อืม เมื่อวานแตกสวดสวดอยู่แปดตัวพู้นแมว ว้า หืม ไปลงอันนั้นสถานีอารันดาพี่น้อง ไปสนามบินอารันดาสต็อกโฮล์ม โอ้ยมันเป็นห้องใต้ดินจักชั้นใดเป็นชั้นใด ไปถามเบิ่งไปถามไอ้ ไปถามเขาเจ้านะ ว่าอันสิอันขึ้นไปเทิงสถานีน่ะคือไปหม้องใดนู่นนี่นั่น เงียบก็เงียบเด้พี่น้องข้างล่างน่ะเขาเจ้ามีตั๋วแล้วเขาเจ้ามีเป็นไปไปยืนท่ารถเมล์น่ะแหม อืม เฮาบ่รู้ บ่รู้บ่รู้อีโหน่อีเหน่อิหยังไปจอด จักสิไปไสมาไสกระเป๋าก็หนักๆบัดทีนี้พี่น้องเอ้ย อืม อ้าวอ้าว อย่ามาย่างต่อขาติล่ะเดี๋ยวแม่สิเหยียบเด้ แล่นขึ้นชั้นนั่นแล่นขึ้นลิฟต์ชั้นนี่อยู่โอ้ยแบบฉุกละหุกอีหลีพี่น้อง แต่ว่าผ่านมาด้วยดีอยู่ เก่ง <laughs> แม่น่าเก่งเก่ง ว่าไง ฮะ จะไปไหน รู้ว่าชื่อแมว ไปลงเล่นน้ำนั่นเด้อ บ่ใหญ่จักเทื่อโตน่ะเออห้องก็เก่ง นี่ไอ้เจ้าอ้วน อันนี้ตัวหนึ่งนี่ นี่ตัวหนึ่ง สี่ตัวแล้วอีกสี่ตัวอยู่ไสบุ เออลงไปเด้อมันสิตกน้ำเด้ เบิ่งสิเบิ่งแมวว่ายน้ำเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีหมู่ก็บอกกับแมวนี่ล่ะอือ มันไปกินน้ำพุ่นน่ะ หัวซักลงหันเด้อ เบิ่งสิเบิ่งแมวตกน้ำพี่น้อง <laughs> แค่นี้ก็เป็นป่าผักกูดเด้อพี่น้อง อ่ะมาอีกหนึ่งตัว มาอีกหนึ่งตัวนี่ อันนั้นบิ๊กบอสด้วยนะซื้อเขาตัวน้อยๆดำๆนั่นบิ๊กบอส ตัวน้อยก็มูเว้ยซุ่มหน่อยมีแต่ตัวใหญ่ๆมีคนน้อยอยู่ผู้เดียว ว่ะว่ะว่ะ แลนคือกระต่ายเดี๋ยวมันแลนแต่สร้างแต่สร้างเนี่ย แลนคือกระต่ายนี่ไปแล้วไปแล้ว อันนี้ก็โม่รุ่นพี่ ระวังตกน้ำเด้อ ไม่ช่วยนะ ตกน้ำเด้อตกน้ำเด้อ อืม อ้าวมาอีกแล้วมาอีกแล้ว มันม่วนเพิ่นติล่ะ แค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ สิไปจัดการแมวก่อนเฮาใส่หิวอาหาร มันยางน้ำกรดเนี่ย ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ